เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Random นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน บังเอิญหรือตั้งใจคลิกมาดูคลิปนี้นะคะ เราก็มารับพลังงานดีๆกันดีกว่านะคะ ว่าชีวิตใหม่ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย อาจจะเป็นยังไงบ้าง ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ดูเป็นแนวทางพอนะคะ เพราะอันนี้ทำนายภาพรวมอยู่ดีนะคะ เรามาร่วมดูกันเลยดีกว่านะคะอืม ชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นอย่างไร Harmony Delight Determination Childlike expression August Wanjo หรือ Unjo นะคะ The Chariot Ace of Pentacles Six of Pentacles The Fool Six of Swords พระเสาร์ พระอาทิตย์ พระคเนศว้าว ได้ไพ่พระพิฆเนศด้วย เลิศนะคะ พระหนุมาน อ่า โอเค พลังงานเป็นยังไง อันดับแรกนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นชัดเจนคือเนี่ย เหมือนเหมือนกำลังหลุดพ้นเนี่ย จากอะไรที่เป็นปัญหาก็ได้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเออ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็อยากให้มันคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันอาจจะเกิด it happens for a reason เกิดเพราะบางสิ่งบางอย่างที่มันจำเป็นจะต้องเกิดโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นน่ะ มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งนั้นที่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราอยากให้มันจบลงสักทีเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะดีขึ้น หรืออาจจะมีโอกาสจบลงนะคะ หรือว่ามันมีการแก้ไขหรือคลี่คลายไปในทางที่ดี หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะคำว่าฟาดเคราะห์ไปเลยก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่พ้น มันต้องเจอ มันต้องเจอปัญหาเพื่อทำให้เราแกร่งขึ้น ทำให้เราแบบเหมือนประหนึ่งมีภูมิต้านทานมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการจบลงและอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาช่วงนี้ของคุณกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะพบช่วงเวลาที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบใช้ความคิด หรือบางคนอาจจะบอกว่าเออมันต้องใช้แบบ ความคิดสติปัญญาเยอะหรือมันอาจจะมีความกังวลมีความเครียดเกิดขึ้นได้แต่กิ่งฟ้าพูดเลยว่ามันเป็นความเครียดที่ดีคือคำว่าเครียดที่ดีคืออะไรคือหมายถึงว่าบางคนอาจจะบอกเออมันต้องตั้งใจทำงานอ่ะมันจะต้องมีความแบบตั้งใจต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบมีการลง detail อะไรไปด้านต่างๆอะค่ะคือช่วงนี้เลยบอกว่าคุณจะละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นกว่าเดิมในการแบบทำงานหรือการเรียนหรือการใช้ชีวิตอะคุณเหมือนมีความรอบคอบอ่ามีความหนักแน่นในเรื่องของความรู้สึกมากขึ้นกว่าเดิมเป็นสัญญาณที่ดีนะเอาจริงเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะแต่ก็อย่าแบบไปทำอะไรที่แบบเป๊ะจนเกินเหตุตึงจนเกินไป perfectionist เกินไปมันทำให้เราตึงจนกระทั่งเราเองไม่มีความสุขเราต้องบางทีต้องปล่อยลงมาบ้างหย่อนลงมาบ้างไม่ต้องไปตึงเกินไปในทุกๆเรื่องนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีความสุขเองนะกิ่งฟ้าอยากให้ทุกท่านมีความสุขในการดำเนินชีวิตต่อไปเนาะชีวิตคนเรามันสั้นค่ะมันไม่ได้ยืดยาวอย่างที่เราคิดหรอกค่ะสุดท้ายแล้วอ่ะวันนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่าขอให้คุณแบบอย่างน้อยทำดีสักหนึ่งอย่างก็ได้ต่อวันแล้วก็ขอให้คุณมองอะไรที่มันเป็นแบบเป็นพลังงานดีๆเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงนี้บางทีบางครั้งคนเรามันเครียดมากเกินไปมันไม่มีความสุขหรอกค่ะอืมนะคะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าพูดเลยว่าเรื่องการเงินของคุณดีขึ้นฟื้นตัวขึ้นหรือบางคนอาจจะแปลว่ามีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตจากไหนคะจากการลงมือทำจากความสามารถจากการที่เราอาจจะลงแรงทำอะไรบางอย่างไปบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินมาหลากหลายช่องทางมากๆเป็นสัญญาณที่ดีมากค่ะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะเนี่ยต้องลงมือทำถ้าคุณไม่ลงมือทำมันไม่ได้โอเคไหมฉะนั้นมันเหมือนแบบดวงมันเปิดให้กับคุณแล้วแต่คุณเองแบบว่ารอคอยความสำเร็จที่จะเข้ามาหาตัวคุณเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณต้องลงมือทำเพื่อให้มันมันดำเนินต่อไปได้หรือสำเร็จเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฟ้าเปิดดวงเปิดทางให้กับคุณพบเจอสิ่งดีๆไวขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นขอแค่คุณแค่ลงมือทำอย่าเสียโอกาสตรงนี้ไปเพราะโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังเข้ามาหาคุณมากๆนะคะจริงๆลงมือทำเลยดีมากอาจจะได้รับการชมหรือได้รับประสบการณ์ต่างๆแล้วเนี่ยพระคเนศขึ้นมาคือถ้าสังเกตนี่คือตัดริบบิ้นเลยคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่มาเลยนะคะแล้วก็ ช่วงนี้คนจะอุปถัมภ์ค้ำชูคนดีเนี่ยพระหนุมานขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีคนช่วยเหลือเราเลย หรือเราไปช่วยเหลือใครก็คือสำเร็จในกรณีสมมตินะเปรียบเปรยบางคนเราทำอาชีพบางอาชีพที่แบบต้องช่วยเหลือคนอื่นอ่ะแต่เป็นอาชีพในเวลาเดียวกันนะคะ คุณจะช่วยเหลือได้สำเร็จนะถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำเร็จแล้วก็คุณอาจจะยกภูเขาออกจากทั้งอกคุณได้เลยนะเพราะเนี่ยพระหนุมานคือยกภูเขาออกเลยนะคะช่วยเหมือนพระพระนางสีดากับพระรามเนาะเออแล้วช่วงนี้บางคนอาจจะเจอความรักที่ดีแล้วช่วงที่ผ่านมาถ้าเราบอกเราไม่เคยได้รับความยุติธรรมในชีวิตเลยตอนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมหรือว่าใครทำดีก็ได้ดีแหละค่ะถ้าใครทำไม่ดีก็ได้ตามนั้นคือเป็นลักษณะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประโยคคลาสสิกมาอีกแล้วนะจ๊ะแล้วก็ช่วงนี้บางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นแต่บางคนอาจจะมีอำนาจบารมีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดวงของคุณน่ะนอกจากมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณแล้วอ่ะมันมีคนเมตตาคนเอ็นดูคุณมากๆเลยแล้วช่วงเนี้ยชีพจรลงเท้าเราดีนะบางคนอาจจะบอกมีเหตุที่แบบต้องต้องทำทำงานต้องต้องเดินทางหรือว่าต้องติดต่อประสานงานเยอะอ่าหรือบางคนอาจจะแปลว่ามีแผนที่จะเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่ง ไปเรียนอะไรเงี้ยช่วงนี้ดีมากๆเพราะว่าเป็นดวงของการเจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าเป็นดวงของการเดินทางหรือชีพจรรองเท้าก็ดีนะคะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเสน่ห์ก็คือแบบเมตตามหานิยมมีคนนิยมชมชอบคุณหรือว่า ไปไหนมาไหนคนก็รักและเมตตาคุณนะคะเหมือนเป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูนั่นแหละนะคะแต่อีกมุมนึงบางคนอาจจะแปลว่ามีคนเข้ามาหาในชีวิตของคุณแต่ต้องยอมรับตรงๆว่าตัวคุณเองถ้าตัวเราอะค่ะ ไม่ได้พร้อมที่จะมีใครมันก็จะไม่มีใครเข้ามาอาจจะเป็นการคุยขำๆคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ เอ่ออีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่าเออต้องการความรักที่แบบจริงจังณตอนนี้ณตอนนี้นะคะต้องเรียกก่อนว่าเหมือนดวงชะตาของคุณเหมือนไปโฟกัสในเรื่องของการแบบการทำมาหากินการใช้ชีวิตอย่างมั่นคงอยู่นะคะแต่ถ้าบางคนมีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ถือว่าดีต่อไปไม่มีปัญหาหรอกค่ะแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็จะหลุดพ้นออกจากกันไปแต่ถ้าตอนนี้เราจะแบบจริงจังกับใครในชีวิตนะตอนนี้ไพ่มันขึ้นว่าคุยไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนในการด่วนตัดสินใจอ่ะไพ่จะขึ้นแบบนี้นะคะอ่าบางทีบางครั้งการที่เราดูคนนานๆขึ้นมานิดนึงบางทีมันอาจจะทำให้เราสแกนแบบพฤติกรรมของเขาหรือดูพฤติกรรมของเขาได้มากขึ้นว่าเออคนคนนี้ สามารถที่จะไปต่อกับเราได้ไหมความคิดการกระทำทัศนคติมันมันเหมือนศีลเสมอกันหรือเปล่านะคะมันต้องดูหลายๆเรื่องด้วยนะคะนี่ปฏิเสธไม่ได้มันต้องดูรอบสิ่งรอบด้านด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเออมาอยู่ด้วยกันแล้วเอาเปรียบกันมันมันไม่ใช่นะคะเนี่ยแต่ไพ่ขึ้นว่าความรักมีโอกาสสมหวังแต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้มี connection หรือว่าอาจจะมีหุ้นส่วนในเรื่องของการทำมาหากินเกิดขึ้นก็ได้นะคะจริงๆการที่แบบมีหุ้นส่วนหรือมี partner หรือว่าคุณเองอาจจะไปทำงานร่วมกับบุคคลอื่นเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองอ่านะคะก็อย่าลืมเซ็นสัญญากันด้วยนะคะให้มันถูกต้องตามกฎหมายจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะคะแล้วช่วงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นคำเตือนละกันอย่าใช้วาจาไปในทางที่เป็นดาบแหลมคมอย่าใช้วาจาไปในทางที่ดีไม่ดีไม่ดีนะคะหมายว่า คิดยังไงแล้วมันแบบไม่มีการคัดกรองพูดพูดออกไปเลยโพ่งออกไปเลยแล้วก็พูดด้วยอารมณ์หรือพูดด้วยความแบบ อะไรก็ตามแต่ที่มันไม่สมควรที่จะพูดออกไปอ่ะต้องระวังคือไพ่เขาขึ้นเตือนเลยว่าอย่าไปใช้วาจาไปในเชิงสาปแช่งคนพูดไม่ดีกับคนอื่นหรือแบบคิดคิดแบบคิดแล้วพูดทันทีโดยไม่ได้กลั่นกรองเลยไม่ได้นะคะนี่คือเตือนนะในเรื่องของวาจาวาทศิลป์นะคะแล้วก็ถ้าสุขโมโหหรือโกรธอะไรพยายามสงบสติอารมณ์ก่อนที่จะพูดออกไปอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยปัญหาจะเป็นแบบปัญหาลามทุ่งได้เลยอันนี้เป็นคำเตือนคำเตือนเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ถ้าเราบอกเออเรามีสติในการพูดอยู่แล้วไม่ไม่ไม่เกิดปัญหาค่ะจริงๆมันไม่ใช่แค่พูดนะมันเป็นการโพสต์พิมพ์แชทคุยทุกชนิดระวังการมีปัญหาเรื่องการสื่อสารกันนิดหนึ่งแต่ถ้าเราคิดก่อนพูดพิมพ์แชทคุยปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นนะคะไม่เกิดขึ้นแน่นอนอันนี้คือเป็นการระมัดระวังตัวนะคะช่วงนี้โอกาสอะไรต่างๆที่มันเข้ามาไพ่ขึ้นว่าจงลองรับโอกาสตรงนั้นดูถ้าเราคิดว่าเออมันก็มันก็พอเป็นไปได้พอทำได้รับเถอะเพราะโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะคะบางทีมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตอะไรบางอย่างใหม่ๆให้กับตัวคุณก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่เขาขึ้นเตือนว่าถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยเป็นไปได้ไปตรวจภายในนิดนึงนะคะแต่จริงๆมันคุณผู้ชายตรวจได้ไหมกิ่งฟ้าคิดว่าได้เหมือนกันเนาะต้องได้อยู่แล้วแหละแต่คือไพ่ขึ้นว่าคุณผู้หญิงอ่ะช่วงนี้ระวังเรื่องพวกระบบฮอร์โมนหรือว่าระบบภายในแต่ถ้าคุณผู้ชายก็ ต้องระวังพวกระบบสืบพันธุ์ต่างๆด้วยนิดนึงไปตรวจนิดนึงนะคะไหนๆต้นปีแล้วไปตรวจสุขภาพประจำปีนิดนึงช่วงนี้ถ้าจะทำบุญอะไรแนะนำทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการทานมังสวิรัติทุกวันพระวันพระมีสี่วันต่อเดือนเองคุณทานมังสวิรัติก็ได้หรือทานเจก็ได้หรือบางคนอาจจะแค่หนึ่งวันก็ยังดีเดือนละครั้งก็ยังดีทานมังหรือทานเจอ่าแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องช้างก็ได้นะคะหมาแมวจรก็ได้หรือสรรพสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะอ่าแต่ทำกับสรรพสัตว์จะยิ่งดีช่วงนี้คือแนะนำเลยหรือไม่งั้นทานมังสวิรัติเลยจะยิ่งดีนะคะเพราะว่าไพ่เกี่ยวกับเนี่ยการทำบุญทำทานนะแล้วก็เนี่ยไพ่ขึ้นสรรพสัตว์ขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ช่วงเนี้ย ถ้าสมมติคุณคิดก่อนพูดเยอะๆอะค่ะคือกิ่งฟ้าคำว่าคิดก่อนไม่ได้บอกให้คิดมากนะแต่พิจารณาสิ่งที่เราพูดหรือสื่อสารออกไปมันดีหรือไม่เนี่ยไพ่ขึ้นว่าจริงๆลึกๆอะคุณมีเสน่ห์ทางวาจามากๆเลยนะพูดเป็นเงินเป็นทองสื่อสารแล้วเป็นเงินเป็นทองแต่บางทีอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปพูดผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยฉะนั้นแค่เรามาระวังแต่ถ้าสมมติคุณมีสติในการพูดคุณมีหลักการในการพูดคือคือหรือว่าคุณพูดได้หลักแบบหลักความเป็นจริงหรือจิตวิทยาในการพูดกิ่งฟ้าพูดเลยว่าช่วงนี้วาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์วาจาของคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆนะคะจริงๆช่วงนี้คุณเป็นคนที่ใจป้ำใจใหญ่กิ่งฟ้าขอเตือนอีกหนึ่งอย่างนะคะคือการที่เราใจดีมากเกินไปต้องระวังการโดนเอาเปรียบนะคะอ่าอย่าไปให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอย่าใจดีมากจนกระทั่งเราเดือดร้อนทุกอย่างกิ่งฟ้าพูดเสมอนะคุณเป็นคนดีได้กิ่งฟ้าดีใจด้วยเป็นคนดีดีเลยแต่ถ้าคุณเป็นคนดีแล้วคุณเองเดือดร้อนอย่าหาทำคือทุกอย่างต้องเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยต้องไม่เดือดร้อนด้วยถ้าเราจะช่วยเหลือใครแล้วเราแบบรู้สึกมันต้องเดือดร้อนแน่ๆเลยหรือว่าเราให้ตังค์เขาใครไปแล้วเราเราหวังจะได้แบบเงินกลับมาอะไรเงี้ยมันอาจจะยากอันนี้พูดตรงๆนะเวลากิ่งฟ้าจะให้เงินใครอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าจะบอกไม่ต้องยืมให้ก็คือให้แต่กิ่งฟ้าต้องไม่เดือดร้อนในการให้นะแต่ถ้าให้แล้วมาหยิบยืมกันกิ่งฟ้าคิดว่ามันจะเสียความสัมพันธ์กันไปเยอะมากๆนะคะถ้าทางที่ดีก็คือถ้าแบบไม่จำเป็นไม่ต้องให้ใครหยิบยืมตังค์เลยดีกว่าปัญหาจะได้ไม่เกิดนะคะนี่แนะนำนะช่วงนี้ชื่อเสียงของคุณจะดีขึ้นค่ะบางคนอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำมีชื่อเสียงโด่งดังไปทางที่ดีหรือช่วงนี้คุณเองอาจจะเป็นที่ภาคภูมิใจของคนรอบข้างหรือทำอะไรก็อาจจะประสบความสำเร็จมากๆหรือว่ายืนหนึ่งในความแบบว่าความเทพในด้านต่างๆในการทำมาหากินในการทำงานหรือแบบประหนึ่งเราเป็นไอดอลของใครหลายๆคนก็ได้นะคะนะแล้วก็ช่วงนี้โอกาสต่างๆมันเข้ามาอย่างรวดเร็วหรือช่วงนี้มันอาจจะมีงานวิ่งเข้าชนเข้ามาเยอะฉะนั้นค่อยๆวางแผนในการใช้ชีวิตหรือการวางแผนในการทำมาหากินต่างๆด้วยก็ดีนะคะถ้าคุณวางแผนทุกอย่างจะดีขึ้น อำนาจบารมีของคุณเพิ่มพูนมากๆแล้วก็คุณก็จะมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะคุณจะสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเหมือนควบคุมสถานการณ์ถ้าแบบสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันเป็นสถานการณ์ที่ดีได้ด้วยคำพูดหรือว่าการสื่อสารของเรานะคะช่วงนี้บางคนอาจจะแปลว่ามีโอกาสได้มรดกหรือว่าคุณต้องไปสืบทอดในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าต้องทำงานต่อจากบุคคลอื่นหรือว่ามันมีงานที่เราเองจะต้องสืบทอดไปหนึ่งว่าเราต้องไปทำต่อจากอีกบุคคลนึงแล้วก็ไปสานต่อให้มันดีขึ้นก็เป็นได้นะคะเหมือนอาจจะเป็นงานโปรเจกต์ครั้งสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องทำต่อโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะแล้วก็อำนาจบารมีอย่างที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นเพิ่มพูนมากๆเลยช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความคิดหรือต้องใช้สติปัญญาหรือว่าต้องใช้เหมือนกับแบบมันสมองในการลงมือทำอะไรต่างๆหรือว่าการระดมความคิดหรือ brainstorm brainstorming ต่างๆเยอะขึ้นเหมือนกันแต่คุณ เองจะบอกเลยว่ากิ่งฟ้าพูดเลยนะว่าช่วงนี้ความคิดสติปัญญาของคุณมันโลดแล่นดีกว่าเดิมมากๆนะคะ ชีวิตของคุณจะกำลังจะเจอพบเจอจังหวะที่ดีในชีวิต เป็นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ เหมือนโอกาสต่างๆ ชีวิตของคุณจังหวะชีวิตของคุณจะดีขึ้น หรือว่ามันมีความเพิ่มพูนมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่อยู่ที่การกระทำการที่คุณลงมือทำต่างๆด้วย แต่หลักๆกิ่งฟ้ามองว่าการเงินหรือการใช้ชีวิตหรือว่าหมุนเงินของคุณนะมันจะคล่องขึ้นในหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ยหรือการทำมาหากินคุณอาจจะมีช่องทางมีโอกาสต่างๆที่ดีขึ้นนั่นเอง ก็ขอให้ชีวิตของคุณเจอจังหวะที่ดีนะคะ ขอให้คุณพบเจอความสำเร็จแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตนะคะทำอะไรก็ตามแต่ราบรื่นราบเรียบมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เราจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะ ทั้งตัวคุณและกิ่งฟ้านะอ่าโอเคก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนการเลยพี่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะ ก็ขออนุญาตฝากอีกหนึ่งอย่างนะคะ กิ่งฟ้ามีทำร้านมัทฉะเอาไว้ใน แอล เอ็ม นะคะที่กิ่งฟ้าจะขึ้นเอาไว้หลังจากจบคลิปนะคะ ชื่อร้านมัคคาดับคัพกิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยนะคะ เป็นมัทฉะนะคะ แล้วก็มีโกโก้ด้วยนะคะ ถ้าใครแบบอยู่ละแวกนี้หรือว่าแบบชอบมัทฉะนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูเมนูหรืออุดหนุนกันได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะคารับคัพของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ